เนี่ยครับ
สวัสดีครับ นี่ฮะพี่สตาฟนะ
เลยทำครับ
เฮ้ย ถ่ายดี
นี่ฮะนม
ตอนแรกนะครับน้องๆครับ
นี่ดูดูดูครับเขาจะโยสีแล้วฮะ
หยดสี หยดสีลงไปนะครับ หยดให้กระจายกระจายกันเลยนะครับผม
เดือบบึกโอ
ตุ๋ม
้
สวยไหมครับ
ไม่เห็น
สวยไหมครับสุดหล่อ
เฮ้ย ตอบสวยให้หน่อยดิ
สวยมากเลยครับพี่สตาฟ
เออเออดีมากดีมาก ดีมากน้องรัก นี่ครับ และต่อไปครับหยดสีเขียวไปเลยนะครับ
นี่โห
โอ้ย
โอ้เต็มกราฟเลย ลงไปครับ
นี่ครับหนึ่งหยดนะครับสองหยดครับสามครับ
ติดฟองอ่ะ
สี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ น้องๆครับ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำยาล้างจานนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำยาล้างจานมาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาคัด เดี๋ยวไปเอาสำลีก้านมาก่อนนะครับ
สำลีก้านะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะจะเราไม่เรียกอย่างนั้นนะฮะ
จุ่มได้เลยไหม
ยัง
โทรศัพท์เขาไม่ใช่โทรศัพท์เรา
แล้วสมาชิกคนหนึ่งไปไหนกลุ่มนี้
ไปเอาสไลด์ครับ
เออไปเอาไปเอา
เอาสไลด์ก็นี่ไง
เขาไปเอาสำลีสำลีสำลีก้านครับ
สำลีก้าน
ได้สำลีก้านมาเลยนะครับน้องๆครับ
ในสำลีก้านนะแล้วก็จุ่มนะ
น้องๆมาดูพร้อมกันนะครับ
นี่
ไหนอะ
ว้าว
ว้าว
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่แจ๊คเป็นไงครับ
ว้าว
สีน้อยไปครับ
จริงเหรอครับ
ระเบิด
ดูดิ
นี่ครับ
มันไม่เป็นเต้นระบำเลยอ่ะ มันเป็น เป็น
มันเป็นแบบเต้นระบำเลยใช่ไหม
สีเต้น
มันเป็น มันเป็นกลางอาณาเขตอะ
มันเป็นแบบเต้นระบำเลยใช่ไหมครับน้องๆครับ เดี๋ยวมันมันต้องเอาสไลด์ใส่ก่อนใช่ปะ
ไม่ใส่ใส่ทีหลัง
ไม่ใส่ทีหลังเดี๋ยวพี่หยอดสีแดงลงไปตรงกลางหน่อยนะครับ
ก็ควรใส่ตรงกลาง
นะครับน้องๆครับ
ดูนะครับ เราจะมาจุ่มสำลีก้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จุ่ม อันนี้นะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ อันนี้สลัมน้ำยาล้างจานนะครับหยดลงไปครับ
เกือบแล้ว โอ้ยกลางนาเขต
นี่ ครับ ใครน้องๆคนไหนรู้บ้างครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มีสกีบิดี้ข้างหลังพี่ อุ้ยซ่าแล้วอ่ะ
สวยไหมครับน้องๆ
สวยมากเลยครับ
กลางอาณาเขตเลยอ่ะ
ถ่ายหน้ากูถ่ายหน้ากู การแสดงของพี่จบแล้วครับ ขอบคุณครับ